โอเคนะครับ เราก็มาอยู่กับเกม C9 นะครับ ที่ผมเล่นเกมนี้ก็เพราะว่าคนดูมันเยอะที่สุดนะก็เลยจะมา PVP ด่าน Deathmatch กัน ชื่อด่านชื่อ Forgotten RUINS อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ยิ่งไม่เก่งอังกฤษอยู่ ใครได้ก็ได้ไปอ่ะ ชื่อด่าน Forgotten นั่นแหละนะ เราจะมาเล่นด่าน ในโหมด Deathmatch กันเลย เพื่อเฉลิมฉลองวิดีโอหนึ่งของเกม C9 ที่มียอด Views เยอะที่สุดนะครับผม มากูก็ใส่เลย โอ้มากูก็โดนเลย เอ้า โอ้เยอะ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  นี่ โอ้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  ไปแล้วกู โอ้ ตาย เอ้าเมื่อกี้กูไม่ได้ฆ่าหรอกเลย โหดทั้งนั้น มาเบดแดนเซอร์ อ๋อไม่ใช่เบดแดนเซอร์ อะไรเนี่ยโอ้ ว้า Fly away ปึ้ง อ๋อ มันเรื่องของผู้หญิง โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยมันจะลาดกู สัตว์เอ้ย โอ้ กูสาตีมา กูสาตีมาแม่ง ลุมกูเลยหนักหนา โอ้ ไม่ตายนะ โอ้ ดิจิตอล อ๋อ เฮ้ยทำไมทีมกูเป็นในหมดแล้ววะโอ้ไปจริงๆ นั่นก็ทีมกูเลิน โอ้โอ้โอ้สองโอ้โอ้ โอ้ ไปละกู โอ้ อ๋อ โอ้โดนลุมประจำ โถ่เอ้ย ไงล่ะ อะไรล่ะแล้วมันอะไรล่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่ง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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ แกแอนติใน LL เลย กดมั่วแล้วทีนี้นะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยเปิดพัดลมนะฮะ ร้อนจริงนะฮะ เพราะมึงเลยนักมาเนี่ยโอ้ นี่กูมาทำอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่งไปทำทะลุมา แล้วกูไม่เข้าใจทำไมไอ้ ธนูนี่มันวาบไปวาบมาวะ เอ้ยอะไรเหมือน โอ้โห อะไรนักหนาวะเฮ้ย เกือบ ตาย มานงมานานี่ยังไม่ลดเลย เฮ้ยลาดลาดลาด อ๋ออะไรวะ มันคืออะไร โอ้ โอ้ โอ้โอ้ อืม อืม ตาย โอ้ค่าศูนย์ตายเก้ายังไก่อะเออ ทำไมมันแบบแวบไปแวบมาอะไรประมาณเนี้ย ไม่ชอบเลยอะ มันไม่ใช่อะนะ มันพากันสนุกข้างบน เนาะอย่าบอกไม่ตาย สตันแล้วเอ้า กูสตันนานกว่าทีนี้ เยสได้ค่าหนึ่งตัว มันเยี่ยมไปเลย อะไร เนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไร นี่เมื่อกี้มันอะไร ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โห ปิวออกมา โอ้โหตาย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 โอ้ โอ้สีทองทอง โอ้โห สีทองด้วย อ๋อ โอ้อะไรโอ้ เอ๊ะ อะไรติดมือกูทำไมเท่จัง อ๋อ อ๋อชีวิต โอ้หมดเอาหมดกัน ตาย โถ่เอ้ย นี่ เนี่ยทำไม่เข้าใจทำไมมันสกิด stun skill ได้ แบบ กำลังใช้ skill อยู่มันหยุดอะไรประมาณเนี้ย ขนาดเกมอื่นยังไม่เห็นหยุดเลย ดูดเหรอดูดเหรอ ดูดเหรอดูดเหรอดูดเหรอ เอาตาย สีทอง <laughs> อะไร โอ้ อืม อืม อ๋อสตันอ๋อ ลากไปไหน อ๋อสนุกสนุก บึ้ม ตาย โอ้ควายจริงๆ บึ้มบึ้ม ลูกอะไรกลมๆ ไฟวิ่งได้ ฟันโลจ้า คือนันโฮ ฮอนนี่โน กูไม่ได้ฆ่าโอ้ อ๋อ ยิง ยิงไปยิงมาอยู่อ้าว สนุกสนุกตาย โดนลุมหมด อ๋อโอ้โอ้โอ้มัวมัวเละเละหมด โอ้ โอ้ เย็ดไม่ได้ ไปหาที่แบบ โดดลงมาโดดใส่โดดใส่อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย โอ้โดดยิงอู้ โอ้ โอ้ เอากูให้ตายอ่ะ เออ สนุกสนุก อะไรเนี่ย กูเกรียนแต่ไม่เล่น PB เออเอา โอ้โห สารกะละมังสังกะสี ลงไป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  ลงไป เอา โอ้โอ้โอ้นอนนอน โอ้ตาย ฆ่าหนึ่งตาย17โอ้สถิติยอดเยี่ยม ยิงยิงเข้าไป สนุกสนุก ในบาเรียมึงก็ไม่กลัวเว้ย โอ้ แต่ไกลเลย เปี้ยง หลบได้ โอ้ โอ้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  เร็วเร็วเร็ว โอ้ ท้องฟ้า อ้าวตก เฮ้ยเฮ้ย นี่ของใครเนี่ย เต็มเต็ม เฮ้ย โดนลอยหลัง โอ้ตาย โอ้ตั้ง7 นาที โอ้ดูไก่ไปนะ ค่า1ตาย18นะ มีใครที่ไหนทำได้นะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะช่องนี้เท่านั้น หลบอย่างนี้ดีกว่า ตึนตึน ตึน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  ดู The Harlem Shake ตึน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 พอเหอะ ยอกูต้องล้านให้ได้ สรุปคือกูล้านไม่ได้นะ โอ้ ควายอีหลีควายจริงๆ เอาเข้าไป เอาค้างโอเคมาละ นี่มันกูเหล่งไม่โดดเลยวะโอ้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 ปั่นปั่นปั่นเอาปั่น ไม่ตาย ไม่กูตายแน่นอนแน่นอน เอามันยังไม่ตาย ยา ซื้อเพลงยา กูก็ยังลาดไม่ได้อยู่ดี อ๋อ ไปแล้วกูโอ้ ไม่ผมวิ่งเร็วกันจังเลยอ๋อ สกิดทีเดียวก็ตายเลย 5 นาทีเท่านั้นอีก5 นาทีเท่านั้น โอ้โห เนี่ยความสามารถของไก่มีแค่นี้นะ วางกับดักไว้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าไม่โดน ดาวแฉกลงอ่ะ คือรู้ เฮ้ยอู้ ไปละไปละ เฮ้ยมันเอามันเอามันเอาโอ้ โอ้โอ้โอ้ อ้อ โอ้โอ้ ตาย1 ตาย 20ไม่มีใครที่ไหนทำได้ต่อไปแล้ว ไก่ฟื้นคืนชีพ พุ่งเข้าใส่ โอ้โอ้แรงแรงแรง แรงแรงแรงตายเลยเห็นนี้ครับ โอ้โห ไปไปไกลไกลไปแล้วไกลไปแล้ว โอ้โห หลบไว้ก่อนนะไก่หลบไว้ก่อน ดูไปนะ อย่าบอกนะติด ถ้าติดนี่ลองนะยอ มากับพระเอก ใครทักเฟซบุ๊กมาวะ โอ้ เยสกูไม่ได้ เน้นเน้นเน้น โอ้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 รัวรัวรัวเอาสามลุมเลย ไม่รอ ก่อนหมดเวลาผมจะออกนะ เพื่อเป็นการไม่ทำลายสถิตินะ1 ตาย 22มีที่ไหนล่ะ โอ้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 มั่วมั่ว ตายโอเคผมจะออกแล้วครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าบ๊ายบาย